เจริญพรลูกๆทุกคนนะคะ มีคำถามมาว่าเบื่อกับเรื่องเดิมๆจะทำอย่างไร ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมดาและธรรมชาติของความเบื่อ ในแต่ละบุคคล เรื่องราวที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านเลยไป มันก็หนังเรื่องหนึ่งแต่ นางเอก หรือพระเอกก็ไม่ได้เล่นหนังเรื่องเดียวกันฉันใด เล่นหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกันนะ เป็นตัวเอกที่เล่นหลายเรื่อง ในบางเวลาบางวันเราก็อาจจะเล่นบทบาทหนึ่ง แต่บางเวบางเวลาบางวันเราก็ วันเดียวอะ เล่นตั้งหลายเรื่องหลายบทบาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หากมองในแง่ดี มันก็เป็นการฝึกสติเราให้ตื่นอยู่เสมอ เพื่อจะได้เจอปัญหา เพราะปัญหานั้นจะทำให้เราเกิดปัญญา บุคคลที่กลัวปัญหา จะเป็นคนที่ปัญญาเสื่องซึมนะลูกนะ จงตื่น รู้ตื่น ตื่นกับปัญหา และมองเห็นปัญหานั้นทำให้เรานั้นเกิดปัญญา แล้วเราก็จะยิ้มรับกับปัญหาทุกๆปัญหาได้ อย่างผู้มีสติรู้ตื่นเบิกบาน เจริญพรโลก